สวัสดีครับ นี่คือ insight News แค่ขยับก็สร้างมูลค่าระดับล้าน ลิซ่า Blackpink กวาดเรียบ Global Brand Ambassador ระดับโลก ไม่ว่าขยับทำอะไรลิซ่า Blackpink หรือ lalisa มโนบาล ต่างก็ถูกจับจ้อง และเป็นกระแสไปทั่วโลก กระทั่ง Guinness World Record ประกาศยกย่องให้ลิซ่าขึ้นแท่นเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่ยิ่งใหญ่แห่งปี สองพันยี่สิบสาม และเป็นที่สุดในประวัติศาสตร์ ในปี สองพันยี่สิบสาม Guinness World Record รำลึกถึงช่วงเวลาที่โดดเด่นที่สุดของปี โดยเห็นว่าวงการดนตรี K-pop ได้รับความสนใจและเป็นที่นิยม ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงทั่วโลก ส่งผลถึงการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ปฏิเสธไม่ได้ศิลปิน K-pop ผู้ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกนั่นก็คือ ลลิสามโนบาล หรือที่แฟนๆรู้จักเธอในนาม ลิซ่า Blackpink ศิลปินจากเกาหลีใต้สายเลือดไทย ขึ้นแท่นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในปีนี้ สำหรับลิซ่า Blackpink ถูกแบรนด์ดังระดับโลกรุมล้อม ยกตำแหน่ง Global Brand Ambassador และ Presenter อย่างมากมาย แค่ลิซ่าขยับตัวไปทางไหน แบรนด์ใดจะสร้างมูลค่าให้กับสินค้า และแบรนด์นั้นๆอย่างถล่มทลาย สำหรับสินค้าและแบรนด์ต่างๆ ที่มีลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador ดังนี้ ปี สองพันสิบแปด แบรนด์ Celine ส่งกระเป๋ารุ่น Celine สิบหก Bag ที่มีเพียง สาม ใบในโลก และได้รับผลตอบรับแบบถล่มทลาย ก่อนที่ปี สองพันสิบเก้า จะได้เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ จนสะดุดตาสายแฟชั่น กระทั่งในปี สองพันยี่สิบ ได้ขึ้นแท่นเป็น Global Brand Ambassador ปี สองพันยี่สิบ ทางแบรนด์ Bulgari เครื่องประดับระดับ Luxury แต่งตั้งให้ลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador และลุคที่สร้างเสียงฮือฮาสุดๆ คือสร้อยคอรุ่น Serpenti และ บี ศูนย์ หนึ่ง ราคาหลักหลายล้าน แต่ไม่ว่าจะใส่อะไร อันเป็นต้องโซเอาเกือบหมด แบรนด์ Beauty Mac Cosmetic ก็ไม่พลาดคว้าตัวลิซ่าขึ้นเป็น brand ambassador คนแรกของแบรนด์ได้สำเร็จ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเดือนกันยายน เดนทิสเต้ แบรนด์ยาสีฟันของประเทศไทย แต่งตั้งลิซ่าขึ้นเป็น brand ambassador พร้อมเอาใจแฟนคลับด้วยงาน Meet and Greet ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิ สาม ปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงเดือนมีนาคม ชีวาสรีเกิลแบรนด์วิสกี้จากสกอตแลนด์ ประกาศแคมเปญ Chivas Regal Cross Lisa I Rise We Rise นับได้ว่าเป็นศิลปินชาวเอเชียคนแรกที่ถูกดึงตัวเป็น brand ambassador ช่วงเดือนมิถุนายน Ajaib อินโดนีเซีย บริษัทสตาร์ทอัพยูนิคอร์นแพลตฟอร์มเทรดหุ้น ได้แต่งตั้งลิซ่าขึ้นเป็น brand ambassador ปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ เก้า มกราคม ลิซ่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพรีเซนเตอร์ซุปตาร์ระดับ World Class คนใหม่ของ True ไอ ดี นอกจากนี้ลิซ่ายังเป็น brand ambassador ร่วมกับเพื่อนๆ ในวง BLACKPINK อาทิ Pepsi Adidas อีกทั้งยังมีอีกหลายแบรนด์ดังที่ลิซ่าเคยสร้างปรากฏการณ์มามากมายแล้วอาทิ ปี สองพันสิบหก Moonshot แบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังจากเกาหลี ได้แต่งตั้งลิซ่าเป็น brand ambassador ปี สองพันสิบเก้า เอ ไอ เอส เครือข่ายโทรศัพท์ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย ที่นับได้ว่าเป็นแบรนด์แรกในไทย ที่คว้าตัวลิซ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ได้สำเร็จ ปี สองพันสิบเก้า Penshoppe แบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังจากประเทศฟิลิปปินส์ที่เชิญลิซ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ในฐานะของ Endorser ปี สองพันยี่สิบ Downy แบรนด์น้ำยาปรับผ้านุ่มชื่อดัง ที่แต่งตั้งลิซ่าเป็น brand spokesperson ปี สองพันยี่สิบเอ็ด vivo แบรนด์โทรศัพท์มือถือ ได้แต่งตั้งลิซ่าเป็น brand spokesperson อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ